โอ้ยเดี๋ยว
คนในถึง
อะไร
โอ้ แน่นอนว่า
ทีเร็ว อัดไป อัดเรียวๆไปเลย ช่วยกันนะ โอ้ย มา
ไปได้ดา ไปอย่างไป ไปใช่
เอ
ไปใช่สู้
ตัวเลยเนาะ
อืม
เออป้าเลย อะไร
วันนี้นำก่อน
ไม่งั้นเลยป้าน มันจุกเลยนะ
มาทำไก่นี่ มา อยากเอาอยากกินปลา อยากจับปลา
ใช่
เอาปลาใจ
ใช่เล็กก็ปืนนะ
อืม
นักเลย ส่งตัวส่งตัว
บอกเราจะบอกเราอยากตีเบ็ด
หมดเลย
ส่งตัว
โอ้โห
ตัวเดียว
ช่วยตามกันช่วยเลย
แต่ว่าจะช่วยแล้วนั่น
ได้เลย เอาเลยอัดนะ มากรองก่อนนะ รักโอ้โหโอ้ยเนาะนี่เลย ชุดยอดเลยเสื้อนี้
เอาตัวแบบรักเลย
เยี่ยมนะครับปลาไฟตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้โอเคไม่ได้เลย ฮัลโหล ยังไง อ่ะแน่นอนจริงมือนี้ยัด ตะไคร้
ได้
ได้ไหมโอ้ยใส่ถ้วยใส่ถ้วย ใส่ถ้วยเอาเลยครับปีอันอยู่ในคุกมันไปเอาเลยจิ้มมันมาเร็ว ไม่เมืองตัว โดน ได้โอ้ย นี่เหมาหนีได้เลยพี่แต่เบ็ดที่ต้องเหมาได้เลย เอา ปึ๊บปึ๊บ เออร้อยติดแล้วติดแล้วโอ้ ต้องตัวหลังเอาต้องตัว เอานะครับ ที่เบ็ดเหมาได้เลยพี่แต่เบ็ดหรือมัน โอ้ตัวเดียวนะครับนี่ปลาตายไปจริงๆไปตีกล้องไปตีกล้อง ตัวเดียวครับตัวเดียว ติดแล้วครับ
บอยจับปลานะ
นะ
จับปลา
ได้มาแล้วนะครับ
จะจับปลาได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวนะ ว่ามันเป็นแฮนก่อน
มันตกไหม
นี่ปลาทรายมาอีกหนึ่งตู้ไอ้นี่ครับนี่ปลาทราย
ไม่ตาย
เอามุนเลยเร็วเลย โอ้ มันลัด ข้างคาดเชี่ยอะไรลูกไปนะ เอามุนมามุนมาโอ้ได้มาแล้วปลาทรายโอ้โหตัวใหญ่เลยเว้ย นี่ ไม่ติดที่ลูก
ทำไม่ถูก โอเค โอเค
โอ้ยติดแล้วนะครับติดแล้วติดแล้วติดแล้วอุ้ย เอาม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 า หนึ่งตัวหนึ่งตัวนะครับ
ไม่บอกลูกปลา โอ้ลูกปลา
โอ้ ยมาหนึ่งตัวนะครับปลาทราย โอเค
ปลา
เอามาเลย นี่ติดนะครับมาเหมือนตัวนะครับนี่
ไปไม่ทัน
ปูมากระซิบนะครับ เต้าจริงเลย เป็นตัวปูนะครับกำไอ้ไปอันนึง โอเคเนี่ยมันติดบริเวณปาก โอเคครับไม่ได้ไปได้นู่นไหม มันกี่บาทนะโอเคมาเลยดิ มาเลย เอามาเนี่ยมาเนี่ย มาตึ้งมาตึ้ง มาตึ้ง โอเค กินแล้วครับกินแล้ว กินแล้วครับกินแล้ว ไม่ใช่ตาไหนแต่เรากลัวไปตาไหนตึกปืนนะว่าปลานู่มาวะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้ได้มุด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 กันมุดปนี้ได้แน่นอนลูก นี่กันมุดปนี้แน่นอน นี่ครับเปลี่ยนไม้นะครับตอนนี้มาที่ อาจารย์ล่างนะครับนี่ เหี่ยเล็กเมื่อกี้นะครับ เสียได้ไม่ตันในฮัทนะครับนี่เหี่ยเล็กติดมาช่องตัวเลยนะครับเป็นปลาทรายนะครับ ตัวอย่างมาม นี่ติดมาช่องตัวเลยครับนี่ นี่เลย โอเคมาทำกันต่อนะครับเปลี่ยนไม้มาหาจางล่างเลยนะครับ
ไม่ได้นะ
<laughs> ยังไงล่ะมันกินไงไหมมาโคเป็นกุ้งบุดิ กินแล้วครับกินแล้ว นี่ มาแล้วนะครับน่าจะเป็นปลาใต้แล้วไหมไม่รู้ โอ้โหใจถ้วยนะครับใจถ้วย นี่ปลาใจถ้วยนะครับ นี่นะครับผลงานวันนี้นะครับนี่ปลาทรายนะครับ ตกที่ ครับสะพานปากเมงนะครับจะเป็นด้านบนนะครับด้านบนที่ออกไปทะเลนะครับ วันนี้ได้ไล่ตัวอยู่นะครับ ก็ได้ไล่ตัวอยู่นะครับ ก็ตาเบ็ดตีใจวันนี้นะครับเป็นตาเบ็ดซี่ตองเบอร์10นะครับ นี่ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับผมนะครับตกปลาได้ถือว่าจัดเจนนะครับ วันนี้ก็ได้ปูมาด้วยนะครับ ก็ปลาได้ก็ได้พอสมควรนะครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 วันนี้ได้ทั้งหมด39ตัวนะครับปลาทราย ก็ตัวได้ด้วยมั้งนะครับ นะครับก็วันนี้ตีใจคือเนี่ยกุ้งนะครับวันนี้ผมมา นำจิบร่องคำนะครับนำจิบร่องคำ โอเคครับก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาตอกให้พี่น้องได้ชมกันแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ